สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Elite วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสุดยอดรถถังต้นแบบสายพันธุ์ไทยแห่งปี 2026 ที่ถูกขนานนามว่า DoomLeviathanT88 รถถังรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตทั้งในรูปแบบดั้งเดิมและสมรภูมิรบยุคใหม่ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว DoomLeviathanT88 ไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังดูน่าเกรงขามเท่านั้น แต่ยังเป็นผลงานที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของทีมวิศวกรไทยในการพัฒนากำลังรบให้ทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ด้วยดีไซน์ที่ดุดันบึกบึนเส้นสายของตัวรถถังบ่งบอกถึงพลังอำนาจที่แฝงอยู่ภายในอย่างชัดเจน ตัวรถใช้โครงสร้างเกราะผสมพิเศษแบบ Reactive Hybrid Armor รุ่นล่าสุดที่สามารถทนแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะและอาวุธพลังงานสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของระบบอาวุธ DoomLeviathanT88 มาพร้อมกับปืนใหญ่หลักขนาด 140 มิลลิเมตรที่ถูกออกแบบให้ยิงกระสุนเจาะเกราะพลังทำลายสูง และยังรองรับการใช้กระสุนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีความเร็วเหนือเสียง นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบปืนกลร่วมขนาด 30 มิลลิเมตรและปืนกลควบคุมระยะไกล 12.7 มิลลิเมตรสำหรับต่อกรกับภัยคุกคามรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นโดรนโจมตีหรือทหารราบ ระบบควบคุมการยิงของ T88 ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยการใช้ระบบ AI Tactical Fire Control รุ่น Hyperlink X ที่สามารถวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ คาดการณ์การเคลื่อนไหวของข้าศึก และยิงตอบโต้ได้อย่างแม่นยำภายในเวลาไม่ถึง 2 วินาที ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลการรบแบบ Cloud Combat Network ช่วยให้รถถังสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบไม่มีรอยต่อ ระบบขับเคลื่อนของ DoomLeviathanT88 ก็ล้ำไม่แพ้กันมันใช้เครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงถึง 1,800 แรงม้าทำให้รถถังขนาดใหญ่นี้สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุด 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมากกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่วิบาก พร้อมด้วยระบบช่วงล่างแบบอิสระควบคุมด้วยไฮดรอลิกไฟฟ้า ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถได้ตามสภาพพื้นที่และภารกิจ จุดเด่นอีกอย่างของ DoomLeviathanT88 คือระบบป้องกันแบบ Active Protection System รุ่นใหม่ที่เรียกว่า Vanguard Shield V5 ซึ่งสามารถตรวจจับและสกัดกั้นอาวุธนำวิถีอย่างจรวดและกระสุนต่อต้านรถถังได้แบบอัตโนมัติ โดยใช้เรดาร์ 360 องศา และเครื่องยิงตัดวิถีกระสุนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้ T88 กลายเป็นรถถังที่สามารถรอดพ้นจากการโจมตีได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง 70% ภายในห้องคนขับและห้องควบคุมของ DoomLeviathanT88 ก็ได้รับการออกแบบมาอย่างล้ำสมัย ด้วยคอนโซลควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่พร้อมระบบ AR Vision ที่ช่วยให้คนขับมองเห็นภาพเสมือนจริงรอบทิศทางแบบ 3 มิติผ่านหมวกนิรภัยอัจฉริยะทั้งยังมีระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่ปลอดภัยสูงสุด และเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมเพื่อนำทางและระบุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ สำหรับภารกิจในสมรภูมิรบเมือง Doom Leviathan T88 ได้รับการออกแบบให้มีระบบปฏิบัติการพิเศษที่ช่วยในการรบระยะประชิด เช่นระบบปล่อยควันพรางตาอัตโนมัติระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวด้วยอินฟราเรด และระบบยิงระเบิดแรงดันสูงเพื่อต้านทานศัตรูในระยะใกล้ รวมถึงระบบแทรกเตอร์สำหรับลากอาวุธหนักหรือรถพ่วง รถถังรุ่นนี้ยังได้รับการติดตั้งระบบช่วยชีวิตอัตโนมัติ เช่นระบบดับเพลิงภายในระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบกรองอากาศที่สามารถป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ได้เต็มรูปแบบจึงเหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจทั้งในแนวรบและในเขตภัยพิบัติ ที่น่าสนใจคือ Doom Leviathan T88 ยังสามารถควบคุมจากระยะไกลได้ผ่านระบบ Command Override Drone Interface ที่อนุญาตให้ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งการจากศูนย์บัญชาการได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตลูกเรือ และยังมีความสามารถในการขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วยระบบ AI Self Navigation ที่สามารถจดจำเส้นทางวิเคราะห์เส้นทางใหม่และตัดสินใจหลีกเลี่ยงอุปสรรคเองได้ในภาวะฉุกเฉิน แน่นอนว่ารถถังระดับ Doom Leviathan T88 ยังผ่านการทดสอบสมรรถนะในหลากหลายสภาพอากาศ ทั้งในเขตร้อนแบบไทยเขตหิมะเยือกแข็งและทะเลทรายเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่ในทุกภูมิประเทศ โดยมีอัตราการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่ารุ่นก่อนถึง 30%เพราะใช้เทคโนโลยีตรวจสอบความเสียหายอัตโนมัติแบบ Predictive Maintenance ซึ่งจะเตือนทันทีเมื่อพบความผิดปกติ ถึงแม้จะเป็นรถถังขนาดใหญ่แต่น้ำหนักของ Doom Leviathan T88 ถูกจัดการได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงอย่างไทเทเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ในบางจุดทำให้น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ 58 ตันเท่านั้นซึ่งน้อยกว่ารถถังระดับเดียวกันในต่างประเทศหลายรุ่น และที่สำคัญ Doom Leviathan T88 ถูกออกแบบและผลิตในประเทศไทยโดยฝีมือของวิศวกรไทยทั้งหมด ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทยและสถาบันเทคโนโลยีชั้นนำในประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของไทยในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และมีความเป็นอิสระในการผลิตอย่างแท้จริง Doom Leviathan T88 จึงไม่ใช่แค่รถถังแต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความแข็งแกร่งของกองทัพและความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Auto Elite เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการรถถังและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ